สวัสดีครับผม วันนี้นะครับผมจะ มาให้เพื่อนๆดูจักรยานนะครับ เสือหมอบนะครับ ยี่ห้อ Pinelli นะครับผม เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ก็ชื่อรุ่นว่า R780 นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้อะไรนะครับ แค่มาถ่ายให้ดูนิดหน่อยเล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะว่าประสบการณ์ก็เพิ่งปั่นได้แค่4วัน ผมซื้อมาตั้งแต่วันอังคารที่ 23 นะครับ เท่ากับแค่ 4 วันเองนะครับ แล้วก็ปั่นทุกวันเลย ปั่น 9 โมงเช้าถึงเที่ยงนะครับผม อันนี้ก็เพิ่งกลับมาแล้วก็เช็ดล้อทำความสะอาดแล้วก็มาถ่ายรูป ให้เพื่อนๆดูนิดนึงนะครับ ก่อนหน้าก็ปั่นเสือภูเขาอยู่ได้ 5 เดือนนะครับผม โดยรวมก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ปั่นได้สบายนะครับ การนั่งผมก็จะไม่เมื่อยเพราะว่าผมนั่ง ผมปั่นเสือภูเขามาหลายเดือนแล้วนะครับเบาะจะนิ่มมากเลยครับผม โดยรวมแล้วผมก็จะชอบสีแดงนะครับ เสือภูเขาผมก็จะเป็นสีส้มนะครับผม ราคาก่อนเลยนะครับ ราคาตามราคาเน็ตก็ 16,900 บาท แต่ผมซื้อขาตั้งมาด้วย 300 ก็เป็น 17,200 บาทนะครับผม ตัวนี้นะครับก็จะมี 18 สปีดนะครับผม 18 สปีด ข้างหน้าเป็น 2 เฟืองนะครับผม เป็น 2 เฟือง เฟรมนะครับ เฟรมก็เป็นอลูนะครับผม แล้วก็ตะเกียบเป็นคาร์บอนนะครับ ตะเกียบคาร์บอน ตัวนี้ราคาเขาก็จะไม่ลดนะครับ หรือว่าแล้วแต่ร้านนะครับ เป็นราคาเน็ตก็ เขาจะให้ของแถมมา 2-3 อย่างนะครับ ก็แล้วแต่เรานะครับ หรือว่าแล้วแต่เจ้าของร้านจะแถมให้นะครับ แต่ผมจะได้ไฟหน้ามาด้วยนะครับ ไฟหน้านี่ทนมากเลยครับ ตั้งแต่ 9 โมงอยู่ได้จนถึง 5 โมงเย็นเลยนะครับ เปิดแบบกระพริบอย่างเงี้ยนะครับ แบบนี้นะครับ ถือว่าโอเคเลยครับ ชอบเลยครับ แล้วก็เบาะก็นิ่มนะครับ เบาะนิ่มมากเลยครับ โอเคเลยครับ คือผมจะไม่เมื่อยเพราะว่าผมปั่นเสือภูเขามาหลายเดือนแล้วนะครับ อย่างอื่นนะครับ อย่างอื่นผมก็ไม่ค่อยมีความรู้อะไรนะครับผม โดยรวมจะชอบสีแดงเพราะว่ามันดูใหม่ดีนะครับ เป็นซ่อนสายหมดเลย หมดจดเลย เป็นรุ่น 2024 เลยนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับผม แล้วก็เสียงนะครับ เสียงมันจะ เสือภูเขาของผมเนี่ยครับ มันจะเหมือนจักรยานทั่วไปเลย เสียงมันจะ นิดเดียว แต่ตัวนี้มันจะมีเสียงเพิ่มขึ้นมา ดังกว่าเสือภูเขาของผมครับ ถือว่าโอเคเลยครับกำลังดีนะครับ เสียงถ้าแบบว่าเราขับมาก็จะมีคนได้ยินนะครับ ถ้าขับแบบเข้าหมู่บ้านเงียบๆก็จะได้ยินเสียงค่อนข้างชัดอยู่ครับ แต่เสือภูเขามันจะเหมือนเสียงจักรยานทั่วไปเลยครับ ตอนผมไปซื้อมาผมก็ได้ไปเขาเรียกว่า ไปฟังเสียงของรุ่นแพงๆ รู้สึกเสียงมันดังมาก รู้สึกชอบมากเลยครับ ก็เลยถามช่างว่า เอ๊ผมอยากได้จักรยานราคาประมาณนี้ แต่ว่าอยากได้เสียงดังๆ ต้องทำยังไงก็บอกว่า ต้องเปลี่ยนล้อเป็นเขาเรียกว่าล้อคาร์บอนประมาณ 2-3 หมื่นบาท แล้วเสียงมันก็จะดังขึ้น แล้วเวลาปั่นมันจะแบบ คือผมค่อนข้างชอบเสียงให้มันดัง มันจะ เวลาเราปั่นมา คนได้ยินเสียงอะไรเงี้ยครับ รู้สึกชอบครับ แต่คงอัพไม่ได้นะครับล้ออย่างเดียว 2-3 หมื่นเราไปซื้อแบบว่า คันแพงๆไปเลยดีกว่า ใช่ครับ อย่างอื่นครับก็ อันนี้ไซส์ 48 ครับ เพราะว่าผมสูง 166 นะครับผมก็ยังไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับ ช่างทำมาให้นะครับผม ก็ การปั่นนะครับก็อยู่ที่เราฝึกนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าอยู่ที่เราฝึกนะครับผม แต่ผมปั่นมาหลายเดือนแล้วก็ไม่ค่อยเหนื่อยครับ ก็ถือว่ารวดเร็วดีครับผม รวดเร็วดีครับผม ก็ถ้าใครชอบนะครับ ก็ลองดูนะครับผม ลองไปถาม ข้อมูลที่ร้านกันดูนะครับ ก็ ให้ดูนิดหน่อยละกันนะครับวันนี้ เพราะว่าพูดไปก็เดี๋ยวจะพูดผิดๆถูกๆนะครับผม โดยรวมผมก็โอเคนะครับ ราคาประมาณนี้ ไม่ได้แบบแพงมากนะครับ อันนี้ก็ ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับผม ก็ลบรอยเชื่อมหมดเลยนะครับ โอเคเลยนะครับแล้วแต่ว่า ชอบกันแบบสไตล์แบบไหนนะครับ เอามาให้ดูกันนิดหน่อย โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับผม